สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วพอดี Mali เหลือ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเค้ก เค้กผลไม้ค่ะ ฟรุตตี้เค้ก นี่ค่ะ ก็เลยเอามานั่งทานแล้วก็นึกได้ นึกได้เมื่อ สองสามวันก่อนนะคะ ประมาณสามวัน เอ่อ Mali ไปทาน Mali ไปทาน เอ่อ เย็นตาโฟ อืม แอปเปิ้ลค่ะ แสงมันจะไม่พอนะคะ แสงจะมืดๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร พอดี Mali อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง เมื่อสองวันก่อนอะ Mali ไปทานเย็นตาโฟ ทีนี้ในเย็นตาโฟมันจะมีเลือดใช่ไหมคะ มันจะมีเลือดเป็นก้อน ก้อนก็น่าจะ ก้อนน่าจะประมาณ เนี่ย เลือดน่าจะชิ้นประมาณเท่านี้ค่ะ แต่มันจะ มันจะนิ่มนะคะ มันจะนิ่ม ทีนี้วันนั้นน่ะ Mali ไปทาน แล้ว Mali ก็เลย อ่า คือประสบการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ Mali จะจดจำไป ไปชั่วชีวิตนะคะว่าเฉียดตายมันเป็นยังไง หรือว่าคนใกล้จะตายมันเป็นยังไง คือพอ อ่า พอเย็นตาโฟมาใช่ไหม ทีนี้ Mali ก็ทาน คือ Mali เป็นคนที่แบบว่าทาน ทานกับข้าวคำไม่ค่อยใหญ่อะค่ะ Mali เป็นคนทาน ทานคำเล็กค่ะ แล้วทีนี้ Mali ก็เคยโดนเพื่อนๆบอกทำไมกินคำเล็กจัง ไม่กินคำใหญ่ๆ ทีนี้วันนั้น Mali ก็เลย คือเราอยาก อยากลองทานคำใหญ่ๆบ้าง แล้วก็พอดี อ่า กะจะชิมนั่นแหละค่ะ พอดีเห็น เห็นก้อนเลือดมัน เราน่าจะกินคำเดียวได้เลย ก็คิดแบบนี้ คือปกติ Mali จะตัดครึ่ง ตัดครึ่งแล้วก็จะทาน คราวนี้มา Mali กินก้อนนั้นทั้งคำ หนึ่งคำเลย Mali ก็เอาเข้าไป พอกินไปปุ๊บมันร้อนค่ะ มันร้อน Mali ก็ ก็กัดไปได้คำหนึ่งมันยังไม่ขาด กัดไปได้คำหนึ่งมันยังไม่ขาด ทีนี้ Mali ก็เลยคิดว่า เอ้ย น่าจะกลืนได้นะ เพราะว่าอย่าง อย่าง อ่า บางอย่างเราก็กลืนได้อะไร เราก็คิดแบบนี้ เมล็ดผลไม้บางอย่าง Mali ก็กลืน ทีนี้ Mali ก็เลยกลืน คือมันคงร้อนแล้วเราแบบเรารีบไปหน่อยอะค่ะ Mali กลืนลงไปมันไม่ลงค่ะ มันไปติดอยู่ที่คอ มัน มัน มันไม่ใช่หลอดลมค่ะ Mali รู้สึกได้ มันเป็นหลอดอาหาร ติดที่หลอดอาหาร แต่มัน มันไม่ใช่ช่วงกลางลำคอนะคะ มัน มัน มันแถวช่วง ช่วงบนที่อยู่โคนโคนลิ้น แล้วมันไม่ลงไปค่ะ มันติดอยู่ตรงนั้น แล้วให้ Mali ไม่รู้จะทำยังไง Mali รู้ตัวเลยค่ะ รู้ตัวเลยว่าก้อนเลือดอ่ะ มันติดที่คอ แล้วทีนี้ Mali นั่งกินในร้านค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วทีนี้ Mali นั่งหันหน้าออกไปหน้าร้าน แล้วมันก็มีโต๊ะอื่นๆ คนก็เต็มไปหมด ทีนี้ Mali ก็รู้ละ Mali ก็ทำยังไง พยายาม จะขย้อนออกมา พยายาม มันไม่ออกค่ะ ทีนี้ Mali ก็เลย Mali ก็เลยแบบมอง มองออกไปหน้าร้านค่ะ มองออกไปหน้าร้าน มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แบบ มันมืด คือตา Mali มันมืดลงมาเลยค่ะ มันมืดวูบลงมา Mali นี่ Mali รู้ละ ไม่รู้จะทำยังไง Mali ก็เลยทำแบบขากเสลดอะค่ะ ขากเสลด แบบขากเสลด แล้วก็ไอออกมา แล้ว Mali เอามือปิดปากพอดี มันก็พุ่งออกมา มันมาอยู่ที่มือค่ะ มันหลุด หลุดออกมาอยู่ที่มือ ตอนนั้น Mali ก็ลืมตาค่ะ พอลืมตาขึ้นสว่างค่ะ สว่าง Mali มองเห็นคน มองเห็นทุกคนในร้านค่ะ คือ คือวินาทีตอนนั้นน่ะ Mali รู้เลยว่า เป็นตายคืออะไร มันเป็นยังไง เมื่อสามวันที่แล้ว Mali Mali รู้สึกว่าเฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย คือแบบ เรารู้เลยว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าเราอยากกินเร็ว เราอยากกินคำใหญ่หรืออะไร แต่ว่าบางครั้งการกินอาหารหรือว่าอะไรเรา ด้วยความที่เราบางทีเราเออรีบนะ รีบจะไปเข้างานนะ รีบจะกลับบ้านนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทานไม่ได้ระวังอะค่ะ หมายถึงว่าบางทีเราหิว หิวเราก็รีบทาน ทีนี้ความที่การที่เราเคี้ยวแล้วความที่เรารีบบางที อ่าประสาทแต่ละส่วนมันอาจจะไม่ ไม่ประสานกันนะคะ Mali ว่า ทีนี้มันก็ลงไปที่คอ แล้ว แล้วทีนี้คอมันคงยังไม่ทันที่แบบ ที่จะรับอาหารชิ้นนั้นนะคะ นี่ค่ะ Mali อยาก อยากจะเตือนเพื่อนๆ เออไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เตือน คืออยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ประสบการณ์นี้มัน มันเกิดกับตัวเอง เพราะว่า Mali ไปเจอข่าว ไปเห็นในข่าวที่คนไปกินลูกชิ้น แล้วลูกชิ้นมันติดคอ แล้วมีคุณหมอ คุณหมอผู้หญิงไปช่วย นั่นแหละค่ะ Mali Mali นึกถึงตัวเองเลยว่า ณ วินาทีตอนนั้นน่ะ ความตายมันคืออะไร คือ คือ Mali ช่วงตอนที่ Mali พยายาม พยายามจะกลืนลง คือมันติดที่คอ เราก็เลยพยายามจะกลืนให้มันลง แต่มันไม่ลงอะค่ะ แล้วเราพยายามจะขย้อนให้มันออก แล้วมันก็ไม่ออก มันติดอยู่อย่างนั้นน่ะ อ่ะ แล้ว แล้วตาเราอะ เราลืมตาขึ้นเพื่อที่จะมองออกไปข้างนอก จะขอความช่วยเหลือหรืออะไร มัน มันมองไม่เห็นค่ะ คือจากที่แบบหน้าร้านคนเยอะๆอะไรคือมันมันแสงที่มันมีคือมันมันมืดลงมันมืดลงแบบทันใดเลยไม่รู้ทำยังไงแต่ยังยังดีที่สติเรามีค่ะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้ Mali ก็เลย เราเราเป็นคนที่แบบกินอาหารคำเล็ก ค่ะแล้วก็เราเราแต่ปกติ Mali ก็เคี้ยวละเอียดนะคะแต่ว่าหลังๆมาจะเคี้ยวเร็วไปหน่อยเพราะว่าตัวเองแบบด้วยงานนะคะเราเออพักเบรกแล้วเราจะกินกินแล้วก็รีบเข้างานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละด้วยความเร่งรีบ ก็คืออยากเตือนเพื่อนๆว่า คือก่อนจะกลืนอาหารเคี้ยวก่อนค่ะเคี้ยวให้มันละเอียดก่อน เส้นเหมือนกันที่มันเป็นเส้นนะคะคือ เราเราตัดตัดก่อนเอาเข้าปากได้ก็คือหมายถึงเอาช้อนตัดก่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันสั้นลง เพราะว่าบางครั้งเส้นเราเคี้ยวไม่เนี่ยมันมันลงไม่หมดแล้วมันไปติดอยู่ที่คอ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ Mali ก็แค่อยากเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังว่า ช่วงที่อาหารติดคอความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะมันมองไม่เห็นอะไรมันมืด แต่พอพอก้อนเลือดมันหลุดออกมา อ่าชิ้นอาหารชิ้นนั้นมันหลุดออกมาตานี่แบบสว่างขึ้นมาเลยอะ สว่างขึ้นมาทันทีเลยค่ะมันมันมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วคือคือเรามีสติด้วยอะค่ะ วันนี้ Mali ก็มีเรื่องมีประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนฟังแค่นี้ค่ะวันนี้ก็ทานข้าวอิ่มแล้วค่ะกินข้าวกับหมูปิ้ง ก็เลยมานั่งทานเอ่อ แอปเปิลต่อแล้วก็มี เค้กฟรุตตี้ค่ะเค้กผลไม้ อร่อยมากค่ะ อืม แล้วมีอะไร Mali จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ